ร้อน อันดับแรกที่เราทำก็คือเราปรับวิสัยทัศน์ของคณะนะคะ เป็นคณะวิทยาศาสตร์เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน หลังจากนั้นเราก็มา ดูว่าในคณะมีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกปริมาณเท่าไหร่จากการ ดำเนินการของคณะนะคะ
ค่ะ
แล้วเราก็นำมาขึ้นทะเบียนกับอบก.นะคะ
ค่ะ
ตอนที่เราประเมินค่ะ เราก็ได้ทราบว่าตัวเลขที่เราปล่อยก๊าซเรือนกระจก ไม่ว่าจะเป็นการใช้ไฟฟ้า การใช้พลังงาน
อืม ค่ะ
การเดินทางและการขนส่ง หรือการกำจัดของเสียนะคะ ล้วนแต่ทำให้มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกทั้งสิ้นค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเราเราประเมินมาได้ แม้ว่าตัวเลขจะไม่เยอะนะคะ ไม่ถึง สามพัน ตันนะคะสำหรับคณะวิทย์
ค่ะ
แต่เรื่องนี้ก็คือต้องอาศัยการมีส่วนร่วมของทุกคนนะคะเพื่อให้โลกของเราไม่ร้อนขึ้นไปมากกว่านี้นะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
สิ่งที่คณะวิทย์ได้ดำเนินการนะคะ เราทำใน